คุณนะครับ
น่ารักลำสวยขอบคุณค่ะ
งานก็อยากทำ เงินก็อยากได้
รักลุงพลคุณแม่ลำสวยจังขอบคุณนะคะ ภาพไม่ชัดใช่ไหมคะ
เออนี่ไงดอก
บางคนเขาก็บอกว่า มันไม่ใช่สถานที่ปล่อย ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ มันน่าจะเป็นที่วัดมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ครับลุงพล
ดีไหมน่าจะเป็นที่วัดเนาะการปล่อยเนาะ
ปล่อยที่วัดจะดูดีกว่าใช่ไหมลุง
ครับถ้าปล่อยนี่ก็บอกเอ้า บ้านลุงเป็นที่ปลดปล่อยแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มันหลายมุมมองลุงพลบางคนเขาก็มองไปอีกแง่หนึ่ง
ผมก็ไม่อยากให้ทำหรอกเดี๋ยวจะบอกเขาอยู่ จะปล่อยเลย
ไปปล่อยอยู่วัดดีกว่าใช่ไหม
ปล่อยที่วัดดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไปปล่อยที่วัดมันคือสถานที่วัด
รู้เลยค่ะ
เป็นสถานที่เขาปล่อยอยู่แล้วปล่อยวัดปล่อยปลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงเพราะมาก พูดกับเมีย พูดกับเมีย
สวัสดีครับ
คิดถึงพี่อ๋อบ้างไหมครับ
ถามนี้ทำไมไม่ไลฟ์ ที่บ้านไม่มีไวไฟครบ
เต่าไม่ลงเหรอเต่า
ที่บ้านไม่มีไวไฟ
เราอยู่ใน
มันจะมีข้อมูลมือถือ
เต่ายังอยู่ที่เดิม
ดูสะพานนะคะ
อ๋อ
รื้อแล้วค่ะแต่ว่าทำ
ไม่
ได้
ทำใหม่ค่ะตัวนี้
ไวไฟ
ทำใหม่ แค่ไว้ปล่อยที่ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยปลา แต่ว่า เต่าใช่ไหมลุง
ไปแล้ว
ยัง
เต่า
มีเต่าด้วยเหรอครับ
มีเต่าด้วยมีเต่าด้วย
ใครเอามาเป่าเอามาปล่อยพูดผิด
ไม่ลงเลย
ไม่ลง
ไม่รู้มาเองไง
ใช่ครับ
บ่อเดียว
บ่อนี้ไปถึงสะพานเลยใช่ไหมครับ
นู่นมาจากเขา อ๋อ นี่ น้ำมัน ลึกอยู่ครึ่งขาผม ท่วมขาเลย ท่วมเอวเลย
ไหน นี่
แสดงว่าลึกไหมครับตรงนั้น
ก็น้ำมนต์เห็นนี่
แต่เยอะแยะเลยครับ
น้ำมนต์ตัวร้อนเลยเมื่อวานก่อน ลงมาเห็น
ที่มันเล่นน้ำเราไปกลัวตกมันลึกเหมือนกันนั่น
มันเป็นสิ่งที่เราไม่
มองไม่เห็น
เมื่อวานนี้ใช่ไหม
เมื่อวานนี้วันไหน
เมื่อวานที่เอาปู่พญานาคมา
วันก่อน
ไปเลยครับ
ไปเป็นก็ได้ จริงๆก็แรงเพียงแต่เจ้า
เนี่ยก็เอาสะพาน เขาให้ทำลุงโทรมาไม่ใช่ ยายตรงนี้ เขาโทรมาให้เอาสะพานออกให้แล้วก็โทรบอกลุงพล
ต้องมั่งเบิดเลย
ตามบอกลุงพลตาม
ยอมมันติดลงไปนะเฮ็ดในน้ำใส แต่ว่าถ้ามันเป็นมุนมัดได้
บ่ ป้า
ขออนุญาตนะครับ
เขาไปแค่นั้น แล้วมานี่ไปกินให้ได้ตอมเลย ตอม ฮะ ใช่ ใช่ ที่บอกขาเป็นเจ้า
ห้องหัวแล้ว
กำลังย้ายสะพานนะครับกำลังย้ายสะพานไปอีกทางหนึ่ง
นั่นแหละ
เพราะมันหักลงไปเกินนะครับเวลาฝนตกมันจะลื่น ลุงกำลังย้ายสะพานนะครับย้ายสะพานไปในทางเฉียงเนาะ
พี่ต้นครับถ่ายรูปนี่ครับ ครับ
ตรงนี้ที่ของลุงพลหมดบ่
ที่ผมนี่แหละแค่ตะฝั่ง
อ๋อไอ้ที่นาในโบแมนบ่
ห่วยของเขา
ถ้าแม่นนะโอ้ได้การเลยเนาะลุงพลเฮ็ดสะพานข้ามไป แล้วปลูกดอกไม้นี่ลุงพล
ของเขาเขาไม่
ของเขาเนาะโอ้เขาไม่ให้ความร่วมมือ เสียดายถ้าให้ความร่วมมือก็ ดีเลยนี่ ถ้าเป็นผมนะร่วมมือแล้ว อันนี้ทำเพื่ออย่างลุงพล ปล่อยป่าบ่
เขามาตักน้ำ
อ๋อเขามาตักน้ำ
ผมไม่ได้เขาเห็นได้เขาเห็น
เออ
ก็แห้งแล้วน้ำเลย ฝนมันก็แห้งแล้ว
เนาะ สายน้ำนี่มาจากสายลุงพล สายน้ำนี่ สายน้ำนี่ มาแต่ภูบ่ มันไหลลงไปสายนี่ห้วยพังทรายบ่ อ๋อ